วันนี้จะไปเที่ยวโฮจิมินห์
ทั้งวันเลย
เขาบอกว่าไม่ต้องแช่น้ำ
ไม่แช่น้ำ
เดี๋ยวมาดู
ตัวข้างหลังไหมอยู่ๆเดินเข้ามาเขาดึงคนนี้
ใช่ค่ะจับไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งมองทั้งร้านนึกว่าเขาจำกัดโต๊ะละสองคนเปล่าเขาจับผู้ชายให้
เยอะกว่านะ เฮ้ย สวยมาก
ประมาณห้าร้อย
โฮจิมินห์
เจ็ดโมงสิบนาที
วันนี้จะไปเที่ยวโฮจิมินห์
ทั้งวันเลย
ไปโฮจิมินห์เวียดนามกันค่ะ
มันห่วง
สวัสดีค่ะ อุ้ยตัวใหญ่
เห็น
อุ้ยตัวใหญ่ ลายมาก
มันแกล้งนะ
เฮ้ยไม่ได้ ต้องเว้นชาแนลป่ะ
เดินกลับไปซื้อ
สามเก้ากูหลบก่อน
อุ้ย
งงมาก ซึ่งปกติดีเลยจ้ะ
Thưa quý khách, để đảm bảo vệ sinh chuyến bay, tiếp viên sẽ thu dọn quan khách.
ตามหารถนะคะ โอ้ my god เรียกแกร็บโอเคคันนี้ไปเริ่ม อันนี้คือโรงแรมนะคะ แวะมาเช็คอินกันก่อน สวยมาก
ติดจู้ใหญ่
Mint Hotel
เขาเรียกติดจู้เหมือนกันนะติดจู้
มีลิฟต์มีลิฟต์ด้วย
แบบ
เจอกัน ร้านน่ารัก ค่ะเรากำลังจะไปที่ไซง่อนเซ็นเตอร์ หาข้าวกินกัน ถึงแล้ว
นี่หรอ
ข้างหน้าเนี่ย ร้านก็อยู่ไกลเหมือนกันนะอ่ะดีๆ เดินมาสิบนาที เดินมาสิบ ร้อน
หนึ่งสอง
นี่ได้ นี่ได้
อุ้ย แม่เห็นหมดเลย
เอ้ย ใช่ Secret Garden ร้านมันอยู่ดาดฟ้า เปิดหรือยังไม่รู้นะ แต่ละ
งั้นดูก่อนไหมอ่ะ
นี่คือทาง ร้าน Secret Garden ซูเวอร์ ซูเดย์ ไปค่ะชั้นสี่ค่ะ จริง แต่เขาน่ารักอะ ถึงแล้วร้านลับเวอร์ แต่เหนื่อยมากอยู่ชั้นสี่โคตรรักลับเวอร์ เหนื่อยปะพี่โบ
เหนื่อยที่สุดในโลก
เหนื่อยที่สุดในโลก
จะเป็นลมละ
ใช่
จะเป็นลมแล้วอยู่ชั้นสี่อะเดินมาเหนื่อยมากแต่ว่าคุณแม่ข้างล่างน่ารักมากเลยชี้แบบไปขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยแต่ตอนนี้เลือกก่อน
นี่นี่ติดนี่ติดสนามบินมาแล้วพูดรัวขนาดนั้น อ้าวเพิ่งจะเห็นว่ามีไก่อยู่ตรงนี้
หนูร้อน มีไก่ด้วยใช่
นึกว่าหมาตอนแรก
เนาะ
ดุกดิกดุกดิกอะไรวะ
แต่อันนี้น่ากินมากเลย
อะไรที่แนะนำอะกับ
สี่ แนะนำเหรอเขาเขาบอกว่าอันนี้ อันนี้แพนเค้กเนี่ย
มันเหมือนบ้านเรา
แต่มันแต่เขาแนะนำสถานที่ local ข้างนอกนะ อันนี้ไม่รู้ว่าอร่อยไหม เปิดใช่ไหม ใช่ แต่จริงๆต้องหา อันนี้คืออะไรแม่
แพนเค้ก เวียดนาม
อะไรนะ แพนเค้กเวียดนามภาษาอังกฤษปะ <laughs> เอาแบบไหนเอาแบบ mix รวมกัน
ไม่
mix รวมกันเอาแบบไหนนะ
มี
ราคาเท่าไหร่นะ
yeah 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 yeah
สองร้อย mix
บ้าบาปเราเคยนั่งแก๊ปเจ็ดบาทนะจ๊ะ
เออเออเออจริงนั่งแคปเจ็ดบาทงงมาก
โทษนะคะแม่
เขาบอกว่ากินทั้งนี้เลย
อันนี้กินอย่างนี้เลย เมื่อกี้แม่เอาไปแช่น้ำเขาเดินมาบอกว่าให้กินแบบนี้เลย
วันนี้เราจะมา
กินยังไงวะ กินยังไงละลาย
ถ้าอยากเปรี้ยวต้องใส่ไอ้เนี่ย
เราจะมาดูกัน ว่าพี่โบจะกินยังไง จะกินยังไง
ทุกคนวันนี้เราจะมาลองกิน
มันเหมือนฟักเฟือง
อะไรสักอย่าง ที่เหมือนเมี่ยงคำเขาเรียกว่าอะไรนะ
ที่เขาบอกว่า
เขาเหมือนเขาเหมือนอะไรวะที่ของบ้านเราอะ
อะไรนะแม่
แหนมเนือง
เออแหนมเนือง
เหมือนแหนมเนืองของเราแต่ว่าเขาบอกว่าไม่ต้องแช่น้ำเดี๋ยวมาดูว่ามันจะเป็นยังไง
ไม่แช่น้ำ มันยังไงวะ ละลายยังไง
ดูหมูดิ
เอาละ
ทุกคน โอ้หมูใหญ่มากดูดิ นี่กินไปก่อน กินไปก่อนเดี๋ยวอร่อยเอง
อยากรู้เหมือนกัน
เยอะอยู่นะ แต่ว่ามันจะมันจะคำใหญ่เกินไปอย่าใส่เยอะ
อ๋อโอเคได้
น้ำจิ้มเป็นยังไงนะ
น้ำจิ้มเหมือนแบบมีความปลาร้าแบบว่ากลิ่นมันแรง
ไม่มีนะแม่
ไม่มีแต่ว่าจริงๆน่าจะเป็นที่มะขามมากกว่ามะขาม
อ่ะแม่บอกไม่มี อะไรนะแม่ ไม่มี
ไม่รู้
อ่าแม่
กินกินแล้วแต่ไม่รู้
แปลว่าอะไรพี่บอกโกหก
เออ มันเหมือนแบบว่าน้ำ
อ่ะเมื่อไหร่พี่โบจะกิน
นี่กินกัน
อ่ะไหนลองดูดิ
นี่
หนึ่งสอง
นักรีวิวมาเอง แล้วไม่ใหญ่
มันยังไงอะ มันยังไง มันยังไงวะ อาการมันเป็นยังไงไหนบอกหมอสิ
อืม อืมก็ดี
เออ กินจืดๆอันนี้มันต้องมากินกับอันนี้ ตอนนี้กำลังงงมาก
เฮ้ยแต่นี่มันมีอีก
อะไร เอาละ
มันมากับอันนี้นี่มันมากับอันนี้
ของเธอแม่
นี่นี่แต่เลือกเอาเองมันสีเหมือนกันทุกอัน
ถามเขาที่แม่ ตลกวะมื้อแรกของวัน ตั้งแต่เดินขึ้น
เฝอ เฝอ
เฝอ
เฝออยู่ไหน
เฝอแต่นี้ตั้งใจมากินเฝอแต่อีนี่ค่ะคนนี้ค่ะ บอกว่าอุ้ยร้านนี้อร่อยร้านนี้เด็ดคือแบบเจอ
ใช่ไหม
Secret Garden แล้วแบบลับมาก
มีจิ้มติดอยู่
งงมากเดินขึ้นมาชั้นสี่จะเจออะไรแบบเนี้ย
ที่ตรงค่ะ อ่ะไปแล้วติดมือไปแล้วติดมือ
ไปกินกันนะ ไปกินกันนะทุกคน เสี่ยงตายในการข้ามถนนมาก ไป The New Playground กันต่อนะคะ ว้าอันนี้สวยมาก ดูไหมดูไหมโอ้ยโซดาป๊อปก็สวยนะ ลองทางนี้ได้ปะ สวรรค์ของหนู สวรรค์ของหนู เอาละเริ่มเลย ร้านแรกเลย ตั้งแต่เดินลงมาเลย คุณจะเดินลง เออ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 สวย เอออันนู้นสวยมาก แม่ชุดผู้ดีมาก ดู ไปต่อค่ะ อันนี้น่ารัก
กระโปรงพี่กัดหยิบมาก็น่ารัก
เนี่ยใช่
อ๋อเมื่อกี้เห็นคนนั้นใส่ชุดยีนนั้นน่าสวย
ใช่ไหม
แต่ เหมือนเดิม
ซื้อสี่ตัวลด ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้น่ารัก อันนี้สี่ร้อย อันนี้สี่ร้อย อันนี้ ทั้งเซ็ตแบบไม่ถึงพันประมาณเหลือเหลือเก้าร้อย เฮ้ยแต่มันน่ารักมากนะ
เดี๋ยวค่อยดู
เฮ้ย แม่ ใช่แล้ว ห้องน้ำ อืม มี มีเครื่องซักผ้าให้ด้วย เลิศมาก มีกา มีอ่างล้างจาน มีน้ำให้สามขวด นี่ มีตู้เย็น ห้องอาจจะรกๆหน่อย มีที่นอน อุ้ยมีกระโปรงตายแล้ว ห้องนี้ ไม่ ตกเย็นค่ะ หลังจากนอนมาออกจากห้อง ก็
ก่อนนะก่อนก่อนนะก่อน
Không có khó nhưng mà cũng không có dễ.
ร้านที่สองแล้ว
Xin chào, bạn tên gì?
อร่อยมาก
Thiện.
โคตรดี อ่ะ
Thiện, à Thiện, Thiện có thể đưa đáp án sông Thạch Hãn ở tỉnh
feel แบบปอเปี๊ยะทอดอ่ะ
ส่วนใหญ่ถั่วงอกปะ
อร่อยมาก ใช่ข้างในมันมี
Có đúng không ạ?
โคตรดีอ่ะ
มันมีเผือก
Không biết.
ไม่มีเผือก
À,
เผือก อ้าว
sông, sông một câu cuối cùng, sông Thạch Hãn thuộc tỉnh nào?
อ้าว
Quảng Bình hay Quảng Trị?
มีแบบเผ็ด
Thưa quý vị, nếu quý vị có dịp đến với Quảng Trị, quý vị sẽ sẽ thấy dòng sông Thạch Hãn. Mừng em, cảm ơn Thiện rất là nhiều. Chúng ta cùng đến với câu hỏi tiếp theo có nội dung như sau. Ở
อยู่ๆก็ขึ้นมา
ไม่รู้จะไปไหนค่ะ
คนละเท่าไหร่
น้องฉีกอันนี้การ์ดการ์ดปลอม
สองร้อยยี่สิบบาท
คนละสองร้อยยี่สิบบาท ขึ้นรถ ขึ้นรถชมเมืองนะคะ คนละหนึ่งแสนห้าหมื่นดองเท่ากับสองร้อยยี่สิบบาท งงมาก ความหาทำในคืนนี้คือ ไม่มีที่ไป ตอน
หรือว่าเขาแยกให้แค่โต๊ะวะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเช้านี้ อยู่ในร้านนี้ค่ะ
น้องโบผู้ช็อตวิวไปทุกร้าน
เห็นโต๊ะข้างหลังไหม เห็นโต๊ะข้างหลังไหมคืออยู่เดินเข้ามาเขาดึงคนนี้
ใช่ค่ะจับไปอยู่อีกโต๊ะหนึ่งไอเราก็มองทั้งร้านนึกว่าเขาจำกัดโต๊ะละสองคน
ถ้าถ้าเขาจับแม่แม่นั่งไปแล้ว
เปล่าเขาจับผู้ชายให้
I'm not single
I'm not single
ทั้งที่นี่ก็สูตร
โสดและโสดถ้าเขาจับก็คือนั่งแล้วอ่าไม่จับ
แต่ว่า
hot boy hot boy
ฮอตบอย
มองจริงโต๊ะละสองคนแบบมองจริงๆแบบเฮ้ยเฮียโต๊ะละสองคน
hot boy แต่เช้า
ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้ก็น่ากินอ๋ออันนี้แปดพันเก้า อันนี้เจ็ดพันเก้า
เออมีหน้านี้ด้วย
อันไหนเป็นของใครก็จะรู้ แม่ลูกชิ้นของแม่ ลูกชิ้นน่ากินมากเฝอ
เพิ่งเคยกินครั้งแรก
จริงอุ้ยมันเหมือนเหมือนมันมีเหมือนเหมือนกันหมด
มันต่างตรงไหนหรออันไหน
มุมนี้ถ่ รูปสวยมากทางเข้าบุ๊กสตรีท อันนี้คือดี ว้าวโอเคเดี๋ยวไปถ่ายรูปร้านนี้กันก่อน
อันนี้ก็คือเอามาล่าตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่เขาทำเป็นน้ำหวาน
แต่ว่าฉันอยากกินร้อน วันนี้คือมีปัญหากับการสั่งชาและกาแฟตลอดเวคืออะไร
ร้อนมาก
ฉันสั่งไม่รู้เรื่อง
อันนี้วิว วิวโบสถ์สีชมพูถ้าใครอยากมานะคะ ตามมาได้ที่ร้านชื่อว่าชอง ชองชอง
ชอง
ชองอร่อยไหม
ชองอร่อย
โอเค
ฮะ
แต่พนักงานพูด
ร้อนได้ไหม
อืม พนักงานพูดอังกฤษได้ พูดเก่งด้วย
เสก
อร่อยไม่หวานเกินไป แอร์เย็นมาก แอร์เย็นมาก ขนาดคนเยอะแอร์ยังเย็นอยู่เลย มาก อ้าว ถ่ายเยอะก่อนนะ
ไอซ์ที
อันนี้สวยจังเลยอ่ะ
ใช่อันนี้สวย อันนี้น่าจะ
อ่ะ อันนี้เท่าไหร่ไม่รู้
เมื่อกี้เจ็ดแสนก็คือ ก็คือพัน หนึ่งพัน
แต่ผ้ามันโอเค
ใช่ผ้าโอเค
ไอชุด
เจ็ดแสนสอง เจ็ดแสนสองก็คือพันห้าสิบเก้า
พันหนึ่งแล้วอะ
Thank you thank you เรียบร้อย นายมาเร็ว ร้านนี้เอาโซ
อ๋อจะเข้าร้านนี้เหรอ
ใช่แล้วก็ร้านนี้ เฮ้ย สวยมาก สวยมาก ดูสิ อืมโอโซสวยมาก ชุดนี้ที่จะมาซื้อ อุ้ย goodbye goodbye อันนี้ไม่เอา อันนี้ไม่ได้ คือชุดนี้สวยอะเนี่ย ผ้าดีมาก เท่าไหร่อ่ะ แปดแสน แปดแสนสาม ว้ายน่ารัก ว้ายตายแล้ว เอาแล้วแม่ เฮ้ยน่ารัก อันนี้ไม่มีราคาบอก ก็น่ารัก โอ้โหคนละแนวเลย
คนละแนว มันขายแยกอ่ะ
อันนี้ไงที่ตามหา อันนี้เลยที่ตามหา
จริงเหรอเธอตามหาจริงเหรอ
จริงแปดแสนห้าเลยเหรอ อันนี้เป็นชุดแล้วมีปลอกแขนเกาะอกมีปลอกแขนนิ่มมาก
ตัวนี้เหรอ นี่นี่นี่
ข้างในนิ่มมาก ผ้าดีมาก ชอบรองเท้าคู่นี้อะสีขาวเนี่ย
บูธนี่มันรองเท้าคาวบอยแล้วนะ
บูทอะ ใช่ <laughs> อันนั้นโคตรเท่หนูเห็นคนเวียดนามใส่เยอะมากเลยอะอันเนี้ย โค้ชอยู่ติดกับร้านเอลสตอร์สวยมาก อันนี้สวยมาก เฮ้ยอันนี้ผู้ดีมาก
อ่า
นี่น่ารัก
อันนี้นุ่มมาก
เฮ้ยน่ารักเนาะ
เท่าไหร่อ่ะโบเท่าไหร่
อันนี้สี่แสน
สี่แสนห้าเท่าไหร่
สี่แสนห้า หกร้อย
หกร้อยกว่าบาท
แล้วสี่แสนเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าร้อย
ห้าร้อยแปดสิบแปด อันนี้นะพี่โบอันเนี้ยที่หนู ที่หนูอยากได้เมื่อวานนะ
เมื่อวานมันสั้นกว่านี้
<laughs> ว้ายสองแสนแปด มันถูกกว่าเมื่อวานปะ มันถูกกว่าเมื่อวานปะ
เมื่อวานอันไหน
เมื่อวานที่เดอะนิวไม่ใช่
เธอสอยมาแล้วนี่
สี่ร้อยอ๋อเมื่อวานสามร้อย
อ๋อ
แต่อันนี้เป็นแบรนด์นะ เลนโคส นี่น่ารักเนาะป่าทุกคน ถึงแล้วร้านที่จะกินร้านแรก ชื่อว่าพี่โบร้านชื่อว่า
ฮะ
ร้านชื่อ
หนาเฮงหวน
Nhà hàng ngộn.
หนาแห่งหวนจริงปะวะ
Nhà hàng ngộn.
จริงปะนะ
มีไข่แบบเมื่อวานด้วยจ้ะ
สวยมาก
แสนสองเมื่อวานเท่าไหร่
เฮ้ยอันนี้หรือเปล่า
ไข่อะ
เมื่อวานเท่าไหร่นะจำไม่ได้อะ
เย็นเข้าไป
คือเมนูเยอะมาก
เนาะกินไม่ถูกเลยสวยแล้วตรงไหน
เออเลือกไม่ได้ก็ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ฮะอย่างไรกลับบ้านก่อนนะ นี่หอยเมื่อวานก็มี
มันเลือกไม่ได้ มาก
Thank you
Thank you
ไม่ใช่แล้ว
เธอเขาปิดแล้วนะข้างบน
แต่วันนั้นพูดไปคนเดียวเขาชอบที่กู
ลืมหมดตอนไหนเอ็มเป็นเฉย ลีชีสนะคะ สวยมาก ลีชีสเออจริงเอาตัวเนี้ยน่ารักอ่ะสวยแล้ว อันนี้น่ารักมาก เอา น่ารัก น่ารัก เฮ้ยมันน่ารักนะสีชมพู เออ น่ารักอ่ะ อันนี้ย่านอะไรไม่รู้ ตานี้สวยมาก แม่อันนี้สวยมาก อันนี้ดีมาก เออ อันนี้ก็สวย
เหมือน cheese board เลยอะ
ก็ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ร้านพิซซ่า ซี พี ร้านคือดีมาก
เอา
เอาทุกอย่างอย่างละหนึ่งไม่ได้นะ
ใช่อย่างละหนึ่ง
เดี๋ยวคนนั้นเขาสั่งแล้วอะ แสนห้ามันเท่าไหร่ มันไม่กี่บาท
ปกติเรากินห้าแสน
ร้อยห้าสิบ
อ่า
เนี่ยแสนห้าพัน
สวยมากพี่โบสวยมาก มาแล้วอันนี้ชื่อว่าอะไรพี่โบ
ชีสบอร์ดอะค่ะแต่ ว่า
Cheese board small size ที่ไม่ที่ไม่ small เลย
จริงค่ะ
นี่สลัด
ดีนะสั่งแค่สมอง
ประเด็นคือหมดแล้วจ้า งำโอ้มากินกัน กินไม่เป็นด้วย
ต้องลองต้องลอง top อะไรก็ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะน่าจะเป็นบลูเบอร์รี่หรือเปล่า
อ่ะลอง
หรือราสเบอร์รี่หรืออะไรสักอย่าง
ลอง ลองใส่ไว้ให้แม่กิน
ต้องลองอืม
แล้วอันนี้อะไร ไม่รู้นะ อันนี้คือใส่อันเดียวเลยเหรอ
ฮะ
อันนี้ใส่อันเดียว
ตัดแบ่งตัดแบ่งโอเคเฮ้ยแต่ดูแล้วแบบน่ากินเด้อ
น้องสีมันน่ากิน
ไหน
แล้วมันก็กินอย่างนั้นเลยเหรอ
แล้วก็อ้ำได้เลยค่ะแม่
ใช่ อ้ามอ้ามอ้าม
แม่กินแล้วรีวิวด้วยนะ
ไม่ได้หน่อย
ไม่ได้ ไม่ได้ หันไปหาคนโน้นหัน
อืม กินผักอะไรปะ
ใหญ่มาก ใหญ่มากเลยธิดาทำไมไม่ตัดแป้งเหลือครึ่ง ทำไมไม่ตัดแป้งเหรอ
ตัดแล้ว อันนั้นคือตัดแล้ว รีวิวหน่อย
เออ เริ่มเลย
เป็นยังไงเอ่ย
ไหนลองดูซิ
อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ไหน แป้ง
อยากลอง
เหมือนโมจิอะ feel นั้น
แล้วเข้ากันปะนะ
ไม่รู้อ่ะ
ตัดไม่ออก
โอ้โหชิ้นใหญ่มาก
มันอันใหญ่บอกแล้วว่ามันตัดไม่ออก
อืม เป็นไงได้อยู่ไหมเข้ากันเลยใช่ไหมเออ
อืมเข้ากันเลยอร่อยอ่ะ
นี่แนะนำเลยนะคะ
มันมีความเปรี้ยวมีความมัน
มีความเปรี้ยวความมันความเปรี้ยวจากราสเบอร์รี่ใช่ไหมคะ
ใช่แป้งราสเบอร์รี่แล้วก็ความหนึบของแป้ง
อ๋อ อ่าแล้วความมันความนัวของชีส
ของชีสถูกกินครั้งแรก
เออ ชีสต้องเป็นตัวนี้เท่านั้น
อ่าขโมยเถอะ กินครั้งแรกคืออร่อยเวอร์
เออเนี่ยครั้งแรกนะทุกคน ครั้งแรกคือแบบเวอร์ทุกคนใครไม่เคยลองแล้วอยากลองต้องลองนะจ๊ะ
ร้านชื่อว่า
ไม่รู้
พิซซ่าสี่พีขายอยู่ข้างเป็นพันเวียดนาม
อ่านี่เอาคนละครึ่งไหม
เออคนละครึ่ง น่ารักเหลือแสนเดียว เหลือแสนดอง
มันเป็น magnet เหรอ
โอเคตอนนี้อยู่ในตลาดเบนทันนะคะเกิดการต่อราคาขึ้น เกิดการต่อราคาขึ้นยังไง
จากสองแสนห้าเหลือแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งแสนดงเนาะ
ตอนแรกขอไม่ให้จ้ะ
ตอนแรกไม่ให้สักพักเดินออกให้เออลองแอบแอบก่อนซื้อมาแล้วนะแสนดงเดี๋ยวไปดูแล้วก็ไป
แอบกันงั้นเดี๋ยวแอบอันนี้ก่อน แก
ตลกมาก เรากำลังจะเดินเรากำลังจะเดินทางไปตึกนั้นกันค่ะ แลนด์มาร์คแปด
แอบแอบก็คอยแอบดับล็อกด้วย
เร็ว เดี๋ยวค่อยพูดละกันขอข้ามถนนก่อนที่นี่ข้ามยากมาก
เฮ้ยมารีนาแกนเดนี่
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตึกแกรนด์มาร์คแปดสิบเอ็ดซึ่งข้างหลังนี้เองโอ้ แต่ว่าคือตรงข้ามเป็นสวนสาธารณะ ว้าว feel อยู่อังกฤษกันนะตรงเนี้ย
จริง
ตรงนี้เท่านั้นนะ ไปถ่ายรูปกัน สะพานแดงอยู่ไหนตอนนี้ตามหาสะพานแดงมาก
สะพานแดงคืออยู่ที่นี่ด้วยใช่ไหม
อยู่ที่นี่
โอเค
สะพานแดงคืออยู่ที่นี่ แต่อยู่ส่วนไหนไม่รู้ถ้าไม่เจอก็จะเจอสะพานนี้แหละ สวยดีแค่เห็นตึกพอ
เฮ้ยนี่สวนหลวงรเก้าปะเนี่ย
อะไรนะ
สวนหลวงรเก้าก็มี
ตอนนี้อยู่ที่ไทยกันแล้วอะไรวะ
เย้ ปิ้งปิ้งดิปิ้งปิ้งสองสอง
ปิ้ง
อ้า
อะไรอะแต่ป้ายเป็นฮานอยแต่ป้ายเป็นโฮจิมินห์
เออ เออ
ไปค่ะเออนึกว่าอยู่สวนหลวงจริงนะเอาดี เฮ้ยแต่ข้างหลังสวยมาก ตอนนี้ทำ mission ตามหาสะพานแดงนะคะ ว่าจะเจอไหมสุดท้ายก็เจอ เจอจริงๆมันสวยมาก ไม่ไปเคาะของเขาอีก ไปเคาะ เจอแล้ว เจอเหนื่อยมากทำเวลาเพราะว่าใกล้จะจะต้องไปสนามบินแล้ว แต่ประเด็นคือขึ้นตรงไหน
เขาห้ามเหยียบเหรอ
ห้ามเหยียบ นู่นประตูนู้น <laughs> ถึงแล้ว ถึงแล้วสะพานแดง แค่นี้เลย แค่นี้เลย มาห้าหมื่นดอง แค่นี้เลย เจ็ดสิบสามบาท <laughs> งง แบบแนวนอนกันนะ สวยมาก บรรยากาศดีมาก ตรงนี้สะพานแดงนะคะ เดินเข้าประตูมาจะเจอสะพานนี้ก่อน แล้วเดินเลี้ยวขวามาก็จะถึงเลยมุมสะพานแดง แบบนี้เห็นตึกนี้ ซึ่งมันเลิศ มันเลิศนะ แลนด์มาร์คแปดสิบเอ็ดนะคะ ทุกคน ไป ขอตัวไปถ่ายรูปก่อน เสร็จแล้ว ไปเขาสบายไปปะวะ เขาสบายไปปะ ไปค่ะ กลับบ้านกัน กลับไทยกัน
See you
โอเคด้วย
เวียดนาม
เดี๋ยวค่อยมา recap เวียดนามอีกที แต่ว่าวันนี้ขอตัวไปสนามบินก่อนเพราะรีบมาก bye ตอนนี้ก็รอเครื่องแล้วนะคะทริปเวียดนามสนุกมาก สนุกไหม
สนุก
อ้าว
อ้าวไม่ใช่ของพี่หรอสนุกจ้า
เออไปดีกว่า กลับไทยกันดีกว่า ปิด vlog ไว้เพียงเท่านี้ ทริปหน้าเจอกันค่ะ bye bye โฮจิมินห์